ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกทุกท่านกำลังอยู่กับบามีนุ่มเหลิมนุ่มเพ แล้วก็ คนเดิมพี่เตี้ยเฮา อ่ากับชาวอีสานบ้านเองพี่น้องผมไอ เอาไอ้นี้ไหมผมใส่ซะ กับกวางย่างมวนๆพี่น้องบ้านเนี่ย
ของเงาบ้านผมนี่ละ
ครับ นุ่มเหลิมเสียนหยังกี่แรง
ขัว
คือมีแต่กระทะเป่า
ขัวซีน
หัวเสียนเนาะพี่น้องเนาะ
เว้าแห้งบ่ได้เจ็บคอ
โอ้ อืม
ว่าแต่สิบ่ง่ายไงสิไปเบิ่งบอลอบตเลยมื้อแลงเนี่ย
อ๋อครับผม ครับขัวเสียนเป็นเครื่องในเป็นอีหยังเนาะครับเนาะ เสียนเสียดเบื้องว่าสิเอา เบิดเลยว่าอย่าง อ่ะ มันสิ <laughs> กับเป็นใส่แก่ใส่อ่อนมีพวกปอดพวกใดมันละพี่น้องเป็นเสียนเสียดเบื้องกันว่าเขาสิยำกันได้ว่ากันเฮ็ดแนวนี่
เลือดรอดครับ
<laughs> เอ้ยเฮ็ดคักเดียว ส่วนว่ามีมาว่ามีที่เด็ดว่าซั่นโอ้ยจังไดพี่น้องเอ้ย มีเพียมีเลียดอยู่เอาเอาละ <laughs> อันนี้แม่นหยังซั่นนี่ โอ้ดูกหมูทอดพี่น้องผมเป็นดูกหมูทอดเอา พ่อมีแนวแจ้นี่อยู่ดอกขันยาไปกินหมูทอดเอาเนาะครับเนาะ
ใช่ประวัติศาสตร์นี่วะ
โอ้ยจักตอนซอยบ่ซอยบาทนี่
สามนมปี
อ่าพี่น้องผม คือบ่พี่น้องว่า ก็สิมีตอนยำได้ยำบ่ได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเอา หัวซีนแบบโอ้โลกเอกเลขละคันว่ามีเอิ้นแนวนี่ฟ้าน่ะที่เด็ดที่เด็ดว่าซั่นพี่น้องผมมาอันใดก็กินได้คือกันเนาะพี่น้องนะกับคลิปตูดกินกันดาขาดพี่น้องผม ครับผม ยังสมมักเสียนบ่
สมพักเสียนสม
มาเฮ็ดน้ำแน่เป็นหยัง
แซ่บ อันนี้ย่างเด้อย่างเด้อย่าง
ทอดหรือย่าง
ย่าง
ย่างบ่ โอ้ย ตอนใหญ่หลายก็บ่ไหวพี่น้องเลย ลูกหมูตัวนี้
แม่ง
บ้างคักขนาดพี่น้องผม มาเลยครับพี่น้องเด้อทางไกลทางไกลพี่น้องให้ไปต่างประเทศเฮาพี่น้องผม ห่วยกลัวไปดอก มันก็เป็นตะเบิ่งอยู่ตัวละนุ่มเดิม ขัวซีนเศษงัวเนาะพี่น้องเนาะมาลองเบิ่งว่าทีมงานเฮาสิยำได้บ่ได้พี่น้อง ให้รุ่นกันจังซี่โลดละไป เทตัวว่าพลอยพลอยแซ่บแซ่บมันก็สิจังไดอยู่เนาะนุ่มเดิมเนาะ เอานี่ไปแกะอีกก่อน
ของแก่มันก็กินยากๆก็ธรรมดา
ครับผมเอาน้องพี่ไปใส่น้องพี่มาแม่ เอาไว้ แกะใส่อีกซะเป็นหยัง กินน้ำเฮา
โอ้ยย่านกินบ่เบิด
ฮะ
ย่านกินบ่เบิด
แม่นบ่
หลายแล้ว แต่ขวดนี่ก็เครื่องกิโลหนึงเหรอ
เห็นบ่
อืมบ่เครื่องกิโลละกิโลหนึงอยู่แต่ขวดนี่ คนกินนี่มีอยู่แค่สามคนนึงว่า
ครับ
ถ้าอ้ายก็อิ่มแล้วอยู่นี่อิ่มตัวนี้ก็มีแล้ว
เดี๋ยวขวดแซ่บๆแก้มไปเรื่อยๆ
แม่น
มันสิงามไปเรื่อยนั่นล่ะ เขียนอันตั้นแล้วไง
เขียนแล้วเข้าใจคำว่าเขียนอยู่ตัวทึ่งเขียนทึ่ง ใส่เพียหรอครับ เลียดบ่ใส่บ่
ตาย ใส่น้ำแล้วนี่ใส่เลือด
อืมใส่บ่ต้องใส่เบิดเด้อใส่หน่อยๆเพราะให้มันเป็นสีนี่ไหม
จ้องไว้ให้หยัง
โอ้ยมันหลายกันว่าใส่ไปมันสิบ่ดำบ่คือจังไดก็แล้วแต่
อืม
แล้วแต่แล้วแต่มัก
มักดำอยู่บ่แม่นติ
ก็บ่เถียง
อืม
ห่วยคืออยู่ตัวล่ะพี่น้องผมนี่ คืออยู่เด้พี่น้องคืออยู่บาดเอาไปเอามา โอ้บ่ธรรมดาอือหือไม่ธรรมดา
ต้มเป็ดเบิดล่ะ
ฮะ
ต้มเป็ด เนี่ยมา
ต้มไอ้นี่ตัวต้มเสี้ยน หอมอยู่หอมอยู่เหลิม ได้กินงัวอยู่ อันออกกินงัวออกกินเพียแล้วมันได้การโหลดดอก
บางมื้อก็กินบ่ได้
ครับผม
บางมื้อก็กินกะ
แจมๆเนาะพี่น้องเนาะกับบรรยากาศเนาะไอ้เนาะ
นานี้นายิงเข้าไป อืม
บรรยากาศอ่า ทาง ยโสธรพี่น้องกินข้าวแลงน้ำกันพี่น้องผม มีตานุ่มสวดละอยู่นี่ ทุกคนอาจสิโสดแต่บ่โสดเนาะพี่น้องเนาะสำหรับบ่ามีเทิงโสดพี่น้องบ่โสดธรรมดาที่พี่น้องผมโสดโสด สดพร้อมพี่น้องเอ้ย คือจังใดนุ่มเหลิม
พี่เขาดัง
บักพริกเขาดังเลย ว่าคำว่าโสดนี่บักพริกเขาดังเลยพี่น้อง ปลา ปรุงไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
หัวคมค ม
แบบนี้มันที่ ดีกว่าตัว ตัวยุทธงยุทธามันจะกาดมันต้องได้ ครับ
แล้วสถานที่ตัวนี้
โอ้เนาะ แต่มาสดกินกับข้าวโรดแท้เลยคือผงนัวก็ได้
ที่
ใส่หลายแสบหลายใส่หน่อยแสบหน่อย มันมีเหียนใส่หวานมากเขาผมเนี่ยครับนี่
อืม
มักบ่มักก็ได้
จังได้ ดอก
ไม่ไม่
ถ่วงเฮาซื่อๆดอก
เหมือนเสาพ่อกันอยู่ในบ้านเนาะครับพี่น้องเนาะแม่นว่าพี่เตี้ย
แม่น
เหมือนเสาเฮาสิพ่อกันอ่าอยู่ในบ้านว่าสิไปเฮ็ดเวียกให้คุณแม่มารีทองของเฮาพี่น้องผม เดี๋ยวเจอกันกับเขาง่ายแล้วก็ พี่เตี้ยกับบ้ามีนี่แหละพี่น้องมื้ออื่นสิเป็นไอ้นี่ส่วนนุ่มเหลือมก็คือสิติดภารกิจบ่ว่างดอกคือคันสิส่วนไปนำก็ได้ ตีกันไว้ก่อนโลด
ว่างเสมอล่ะสำหรับอ้ายสำหรับใส่
อืม
จักสิว่างยามใดเท่านี้ล่ะ
อืม ส่วนหนุ่มไผ่ก็ต้อง ก็คงสิเปิดซีนแล้วล่ะคือพี่น้องผม
บ่มาเนาะ
ขี่รถกายส่วนอยู่กับพี่เตี้ยก็ได้ เห็นบ่พี่เตี้ย
แม่นบ่
ขี่รถกายส่วนอยู่ เพิ่นบ่มาเพิ่นเพิ่นนายซีนก็เป็นละ
บ่เห็นเพิ่นมาเลย
เดี๋ยวขาบอื่นพี่น้องผมขาบอื่นทีมงานเฮา คือว่าอาจสิกินกับครอบครัวก็เป็น บ่ว่ากัน
จะกล้าให้เนาะจะเสียบ่หั่นล่ะ
อ่ะพี่น้องผม เติมน้ำเดือดๆจังไดก็ต้องมีน้ำให้ได้สดเนาะพี่น้องเนาะก็สิเข้าใจกันอยู่ตัวครับสำหรับซีนเศษก็ได้ เดี๋ยวคัน คันกินบ่เบิดต้มเพื่อไปกลางคืนรวดได้บ่ไอ้เตี้ย
ได้
แม่นครับมื้ออื่นนี่มันสิแซ่บเลยเด้
เป็นต้มยำแล้วก็เข้าเครื่องดีพร้อมครับ
แม่นครับ
ต้มธรรมดานี่แหละ
ก็เติมน้ำแล้วกันเปรี้ยแล้วก็เติมน้ำสดโอ้ย เอาสเต็กมาแลกก็บ่ยอม
อันนี้ก็ใส่เนาะครับก็เอาเนาะ
เอาอยู่ครับ ใส่อยู่ หน่อยอยู่ตั้งมันสิ มักดำใส่มันเบิดเลยแหละจังได๋ก็มัก้ดำแหละ
โอ เลียดถงบักใหญ่ เอาพี่เตี้ยยัง ยองมันลงมา
จงไว้ก็จักสิใส่หยัง
ทอดครับทอด
ทอดหมูบ่
แม่นครับ
เอาลงเลยครับพี่น้องทอดดูกหมู กินได้ นี่แหละพี่น้องผมเทิงขัวเทิงทอดพี่น้องมื้อนี้มาพี่น้องผม มันเป็นกับเกียมหลายกว่ากับข้าวเราแล้วนี่อีหยังนุ่มเริ่มนี่
เลือด
วู้
มักดำมักดำ
ย มันปานลาบเลียดเด้นี่นุ่มเฉลิมพงษ์ โอ
น้ำข้น
้ตายตายพี่น้อง เลี้ยงจึงครึงเลยบาด โหดโพด มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องผมทางไกลทางไกลนะไปเทศต่างประเทศเห็นแล้วเชิญชวนเด้อพี่น้องเด้อ นั่งเคียงบวกนั่งเคียงบินนั่งรถนั่งล่า รถไฟเรือบินพี่น้องคันบ่ท่านกะเครื่องสูบน้ำนั่งมาเลยพี่น้องผมเข้าเกียร์สองเกียร์สามกันมาเลยทีเดียวเชียวเนาะครับเนาะ
หวยกินไม่ก็ได้ครับมื้อนะ
มันแม่นบ่ล่ะพี่น้องสมาชิกเฮาสิคิดว่าจังใดล่ะอยู่ตรงนี้
คันสิมาอีหลี
เพิ่นเห็นสูตรโหดดิบเถื่อนขนาด
แต่ต้องบุเฮ็ดแล้วครับ
เฮ้ย อ่ะ
โอ้
กินก็กินแบบโหดๆล็อกๆเข้านี่ล่ะพี่น้องผม
อืมแซ่บ หวานจ่อย
ทอดดูกหมูนี่ก็แซ่บอยู่เด้แต่แซ่บดี
เอาลองเบิ่งกันนะ ผู้ถนัดเสียม
ปรุงแล้วแม่นบ่
เสียมต้อนได้ไหมล่ะ แต่เขาคือมักแต่ต้อนนั่นนะ
โอ้ยว่ามีซิมตอนพร้อมพี่น้อง
มันพลอยกูต้อนนั่นล่ะ
อืมเอา เสียตัวเขาเว้า
อืม
<laughs> ว่ามีบ่เสียพี่น้อง จะเข้มอีกเด้อนี่ อยากออกนอกเลือกเอาเลยคันสิเอาเอาเลยพอดีพอดีพี่น้องผมพอดีแซ่บ อืม
พลอยบ่
หาตอนไฟมันกับไฟเป็นตัว
อืม
เอาเอาเลยเอาเลยพอดีแล้ว ไปสุกก้อนนี่เดือดแล้ว อืม หายังเป็นตัวน้ำผ้าย่อยผ้ากับของน้ำน้องมืออื่น
สมหม้อ สมหม้อ
สมพักเสีย
มาตักไปสวดมันต้องเป็นลักษณะ ขัวอ้อมแกงบวกกันเนาะนี่เนาะ
อืม
สมพักเสียนเด้อมึงเด้อ
เป็นสามที่อินวันพี่น้องผม เป็นแกงเป็นขัวเป็นอ้อม
จังสิเอาขัวซะเลยกะย้านมันหยาบบ่มีหม้องกิน
บ้ามีบ่า
แกงขัวอ้อม
สดโลด
แซ่บพี่น้องบ้ามีบ่ตัวดอกแต่ว่าแปลกยำยำเนี่ยแหละครับพี่น้องแต่ว่ามันก็แซ่บอยู่
สดเลยครับ
เลยสามเลยสามถ้วยเลย ว่ามีแก้วผมยังอยู่บ่แม่นบ่ครับ ยังบ่มัก
ตะลุยกันตอนกลางเว้นนั่นบ่
เอ้ยยังบ่ปานใดมันบ่แก้วผมมาอีกเลย
นี่
อืม เอา
เอาจนว่าเข่าเขียวเลยครับอืมติดใส่จานเขานะดีนะโอ้สิขมเอาสองข้อ
ครับ สองพ่อ
อันนี้ว่างสด ว่างสด
มาพี่น้องบาทนี้ สุดๆกันไปเลยที่เดียวพี่น้องผม ครับขัวซีนสูตรนุ่มเฉลิมพงษ์เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> มาลุยกันนุ่มพี่เด้
มาเด้อมาเด้อ
กินในห้องน้ำบ่
ห้องน้ำ
เอาเอาผู้ใดกินก้อนกับลูกก้อนพี่น้องเดียวเตรียมกระทะอยู่ดอก
เอาบ้ามี บ้ามีเอาข้าวเจ้าบ่หรือข้าวเหนียว เดี๋ยวมาพี่จังน้อยมาอืมเดี๋ยวนั่งเต็มเต็ม เอานั่น
ลืมเอาขาตั้งกล้องมาสักตัวละบาท
โอ้
ข้าวเปล่า
เอาเป็นยัง
นุ่มเหลืองกับ
เป็นยัง
มามาให้ไว้อยู่หัน
อืม
บ้ามีกระโดดจนใจเด้อเดี๋ยวนี้
อืมบ่ ปรุงนะ
ก่อนมันตอนใดมันเป็นแต่ยำไงเรียกเอาได้อายเด้อ เฮาก็สิฮู้ๆกันอยู่ตัว <laughs>
อืมเดี๋ยวไอ้นุ่ยมาไอ้นุ่ย
แต่ว่ามื้ออื่นสิแซ่บพี่น้องผมบ่มีการันตีแม่นบ่พี่เตี้ย
นุ่ยนุ่ยมามา
การันตีได้ว่ามื้ออื่นสิแซ่บเพราะหยังเพราะว่า คันเฮาต้มไปมันเปียแล้วมันสิพอดีเลย
มา มานั่งข้างกัน ไอ้นุ่ย มากินน้ำกันหมูน้ำ
ครับเอาลุย
ลึดโลดจ้า
แม่ออกติด อาร์ โอ วี พี่น้อง
ลึดโลดจ้า
บวชไว้หลายยุ่นบ่ ไหน
นุ่ยก็มากินข้าวน้ำเฮา
มานุ่มพี่ขึ้นมาเด้อ แข็งโตเราขึ้นมา มันต้องเรียกต้อนกินเลยพี่น้องอย่าว่าเป็นคนมักเคียอย่างทุกคนต้องเรียกต้อนกินแบบนี้แหละพี่น้องข้าแต่กินบ่ได้ มันก็มีตอนแสบตอนบ่แสบตอนดีตอนบ่ดีความแสบนั้นมีแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง มื้ออื่นสิแสบกว่านี้เลยเพราะซุ่มนี่สิเปื่อยเนาะพี่น้องเนาะ
แก้วขมก็ยังบ่มีเอ้ยแก้วขม
แก้วผมบักเคียพี่น้องมา ลุยกัน
แก้วขมยังยังอยู่เลย
อืม บักพริกกับบักพริกกำไว้เลยพี่น้องบ่แบ่งผู้ใดเลย
อ๋อ
จะเป็นตัวอะไร เสียงห้อนบักพริกนี่เลยนี่นุ่มเริ่มเป็นจังไดคือเป็นจังซั่น เฮ้ยอย่า เสียงบักพริกมานี่ไหม
บักพริกอยู่นี่มันหวานดิ
อืม
หวานเลย
เอากินกันว่าจังซั่น
เชียงกินได้บักพริกหวาน
<laughs> กิน อืม
เชียง
ว้ายเว้าจังไดก็เว้าไปเนาะพี่เดียนี่ก็ได้บักพริกหวานพี่น้องเอ้ย
ก็เริ่มเพิ่นเชียงนี่เพิ่นบ่อยากกินน้ำมันหวานดิ
เอาแห้งหวานเอา
อืม
เอา
อืม
ครับ ได้นะ
น้ำยาเขาท้องแน่นี่ไอ้นี่เลยตัวนี้
มามาพี่
บ่ได้หามาตั้งเด้อ
ไปไหนบ่เอาไป
ผมเหนียวอยู่ของเจ้า
มามา
ผมเหนียวหลักลำบาก
เอาเนี้ยตัวขวดสิน อ่ะ
ว่าสิบ่มันก็ยังมันอยู่นะบ่มี
พี่ อืม
เบียร์ก่อนจ้ะ กินข้าวเจ้าดีกว่าว่าบ่ถนัดนะดิ
โอ้ยเนาะ เรียกแน่อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อต้อง
มันเป็นยังไงพี่น้องมันบ่เผ็ดบ่พี่น้อง
แซ่บทางแซ่บนุ่มพี่แซ่บแซ่บแซ่บการันตีได้เลย
อย่ายำดน
ครับผมยำโดนบ่ได้
บ่ได้ลึดเปล่าเปล่าลึดเปล่าลึด
มันเป็นสูตรมันเป็นสูตรตัวสูตรสูตรของทางร้าน
ยามโดนบ่ได้
ครับเป็นสูตรของทางร้านเนาะ พี่เตี้ยคือว่าจังได
แม่นไหม เดี๋ยวยำโดนนะ
อ่าครับเอาเบิ่งพี่เตี้ยเป็นตัวอย่างการยำขัวซีนของทีมงานเฮาโหดดุดิบเถื่อนกินแนวใด กินให้แซ่บ ครับผม
ยำๆไปเนี่ยลึกเลยครับ
ครับครับมันเลียๆ
อืม ลึก
โดนบ่
เลีย
แล้วครับ
ได้นะครับเดี๋ยวว่าดีครับ
อืมนะ
โดนบ่ได้
ละลายในปากผมด้วยเนี่ย
ๆรอขัวใส่เฮานี่มันคือสุดยอดจริงๆมื้อนี้ไหม ทั้งกินทั้งมวนตัวนี้ทั้งหัวทั้งไห้วะ พี่พี่พี่ ลูกทอด
ทอดก็มีเด้อ
สิว่าบ้ามีเตียกินผู้เดียวว่าแม่นเด้อ ลุย
ใช่ป่ะพี่
ภาพตันเนี่ยจะบาบ้ามีเลยครับเด้อ ไอ้ ขาตั้งกว้างกับบ่ได้มาพี่น้องผม
ตักเจียวใส่อีกจังขมดี เพิ่มขมอีกอืม
มีแต่ตอนพลอย
มาค่อยครับถึง
น่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแน่เนี่ย
ๆไขมันอุดตันกับมือนี่แหละเด้อ เรียกกินแต่ตอนมันมันมันทั้งยำง่าย โอ้ย
เดี๋ยว แต่มันเหลือ
ลุกบ่ดอก
เอามันเหลือเดี๋ยวไปเจอสิต้มให้มันเปื่อยกินบ่เห็นตอนมันบาน
ครับ ไขมันอุดตันตายกับมื้อนี้ติ
เดี๋ยวก็มันนี่แล้วบาน
โอ้ยยายว่ามีตายแล้วไปตายตายรถซะ มีสิเฮ็ดเก็บให้พี่น้องเขาได้เบิ่งกันอีกอยู่
อืมบ่ยำโดนแล้วลงแล้ว
ตอนว่ามันก็ยำบ่ขาดนั่นเด้ ถือว่าตัวเพิ่นอีกแล้วเพิ่นบ่เสียเด้อ
เดี๋ยวสิมาบอกว่าซีนควายมันก็บ่แม่นล่ะ
ผมขวมากเลยพี่ยำสามเที่ยเลือดแล้วก็คอมเมนต์มาว่าจั่งใด ยำโดนก็นี่ว่าได้มันค่าเกี่ยววัง เน้นรสชาติเน้นรสชาติ
มาพี่น้อง ได้ยินแต่เสียงยำทีมงานต้องอดทนเอาพี่น้องโอ้ยสุดยอดบักพริกกับบักพริกกับ
โอ้ ปวดถึงบ้ามีเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอน เป็นสงสัยตอนนี้มันก็สิเป็นตาพลอยแท้
อืมบ่ได้พลอยหรอก
ฮะ
พลอย
เบิดทางพลอยเนาะ
อืม
มาพี่น้อง ตาดีได้ตาลายเสียพุ่นว่า
เจอกันรอด สามสองหนึ่งไปเลย
เป็นเนื้อหรือว่าเป็นยางนี่หื ยอมอดวัด
ตัวผู้เฒ่าก็มันนี่ละ
อย่างในรถกักเดียว
ขนาดได้มีมันอันนั่นล่ะพลอย
อืม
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 ผมบ่น่ากลัวปานใดดอกนำไปสู่กับแอลกอฮอล์
แน่นอนอีหลีแน่นอนอีหลีพี่น้องกินเทิงกินเทิงหัว
ตอนนี้ก็ถือว่ากล้าเตะเข้าโกแล้ว อีกไปอีกไป ให้ก็ยางคัดเขา
สินว่ายังไงยังมาขายร้อยเดียวพี่น้อง
เหงาเหงาจนเด้ง
เออเขาว่าเนื้อเด้งดิบัวเด้งเนาะเออบัวเด้งบัวเด้ง
โอ้ ดิ่งเลยบ่กล้าเตะเข้าโกเลยตอนนี้
แต่ปานนั้นก็ ทอดลูกหมูนี่เป็น เป็นรอยไปเลยพี่น้องไม่ผู้ใดลงเลย แต่ปานนี่ก็ยังลงแต่คันว่ามันหยาบเอาคันว่ามันเหนียวก็ยังพากันลงอยู่ตลอดเลยแสดงมันมันแซ่บอีหลีพี่น้องผมบ้ามีบ่ได้ตัวดอก ว่างหันตอนนี่ตัวมันที่เด็ดไหมคันบ่หักอ้ายมาสิให้
เคียงเคียงครัวนี่แซ่บน้ำ
นี่ค่อยดี ค่อยดีลุยเลย นี่แหละ
นี่บ่ว่ามีบ่
จัดลงไปอย่าไปจง
คำว่าพ่อนี่ผมยังบ่ทันเสียปานใดนะครับ
ครับตอนใดมีมันตอนนั้นล่ะพ่อยว่าซั่นอ่าบ้าวเริ่มว่าเนาะครับเนาะ
นี่แฮงพลอย
อืมเด้งแล้วครับ
นี่
เด้งแล้วครับ โอ้ยก็สิบ่ไหวเด้อพี่น้อง
สินเด้ง
เอาให้สมุยซะนี่ทางนี่ซะ
อืมตั้งตั้ง
โอ้โห
บ่ เศร้าเสียแล้วเศร้าเสียนุ่มเริ่มแล้ว
ต้องแซ่บก็แซ่บอยู่ครับบ่ว่าบ่แซ่บแซ่บครับอยู่ ผมกับผมดี
ยาปกติว่าจะเอาหยามันเสียบ
เอาบ่ว่าบ่แซ่บผมก็สิไปแล้วล่ะครับอยู่
โอ้แต่ว่าเบิดเครื่องกล้องแล้วเด้อผู้เดียว
เบิดจ้องตัวอยู่เว้ย ทักเอาไหม
สงสัยสิถือข้างแล้วบัดนี้ใช่แล้วละตอนนี้ บ่โดนดอก อืม ไข่แน่เขาบอกกันได้
สดตอนยังไงมันจังบ่หยาบเลย
นี่อ๋อจังไห้ก็บ่
เอ้
เนี่ยทั้งเครื่องมูลเออ
นี่บ่เอ้ยต้มเป็นเปียไอ้มืออื่น
เออ เอามันมีมันจะงานพอดีกรุบกรุบโอ้ย
อืมเดี๋ยวให้บ้าวเหลิมนุ่มเหลิมเอาจัดไป
น่ะไปเอาให้มันหยาบันได้ยางเด้อนั่น
เมื่อ
อืมบอกแล้วบ่เสียร่างบ่
มาปลาหมึกบกคนว่า
หัวขวานเดียวขวางเหรอ
บ่
ว่าน้องว่าน้องตัว
มันต้องมันต้องพลอย
ร่างเบิ่งหลอดเด้งดึงหลอดแล้วนั่น
มันเป็นคลิปตลกได้พี่น้องคลิปนี้ มันว่ามันคลิปกินเก่าเด้เดี๋ยวนี้บ้าวมีว่า เฮ้ยจังไดเอา นุ่มพี่
เออมันคิดแต่รถเหรอพี่น้องครับ กินไปน้ำบอกไปน้ำหัวมวนเนาะพี่น้อง
เออยังสี่เนี่ยแม่มีแต่ไข่เหี้ยกินแต่ข้าวบ้ามบ้ามให้พี่ท้องว่านี่ได้หรอ
บ่ไหวตอนนี้
เล่นตลก สิ่งที่ยังคือถือเดียวกันพี่เตี้ยว่าร้อยเดียวฟ้าเอาแล้วแม่ว่าสั่นมันว่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อืมเอื้อนนี่จะไปคว้ายาระบายอนามัยเนาะ กูเริ่มเป็นอะไร เอาคืออ้วย
เบิ่งดูบ่ไว้จังใด แฟนเป็นเลี้ยงถ้วยนี่
โอ้พี่น้องธรรมดา กล้วยบกวาบเลย
หยาบก็อดสาคนว่ามันแซ่บ เบิดเลย
ภาษาเอาหยาบปานใดก็ได้
เหลือแต่เบ้ามีกับพี่เตี้ย
ลุยสู่ต่อไปสามชีวิตเฮา
หยาบก็หยาบกับน้องพี่ เอาไม่เป็นจังไดก็สร้างแต่ว่ามื้ออื่นก็สิฮู้ข่าวว่าเป็นจังไดมื้ออื่น
มื้ออื่นก็สิเปียอยู่ดอกพี่น้องมื้ออื่นนี่
ยักเบ้ามีหรือ
ต้มโดนๆ
ต้มไว้ต้มไว้เออใส่น้ำหลายๆใส่น้ำหลายๆต้มไว้สิคืออยู่
เบ้าพี่สิอุดตันละ
โอ้แม่นสดไปตอนหนึ่งยำขี้รถไม่หอนเหียนจักสิขาดบ่ขาดเด่น
อ่ะครับพี่น้องผมกลับมาถึงอ่าบทสรุปสุดท้าย แล้วเนาะพี่น้องเนาะกับทีมงานอีสานบ้านข่อยเองอ่ามันก็เหลียเสียเด้ ทอดลูกหมู เนื้อกับบักหลายบ่พากันลงเอา มีบ้าวมีลงไปกับนุ่มพี่ พี่เตี้ยเฮาแล้วก็นุ่มเฉลิมพงษ์ เอาซะเบิดเลยพี่น้อง
หากินเนี่ยมันย่อยง่ายไปเด้อบาน
ครับพี่น้องผมขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองครับอย่าถือว่าไรสาระพี่น้องกะเขาเจ้าก็ว่าเอาซีนไปขัวแน่พลอยๆว่าซั่นแม่ค้าก็ได้เนาะพี่เตี้ยเนาะ
แม่นๆต้องไปซื้อ
เออเอาไปขัวแน่ไปขัวไปต้มว่าซั่นยำงัวอ่อนเออเอาเพิ่นว่างัวอ่อนมันบ่หยาบดอกได้ยินนำกันอยู่เป็นบ่ครับ
ได้ยินตอนไปซื้อ
ด้วยราคาร้อยเดียวง่อยบ้ามีกระโดดใส่ว่ามันหมาขูบไก่แล้ว พอเอามาแล้วก็อย่างที่เห็นนี่แหละพี่น้องผมสีสันรสชาติดีดี เอา
ยังสดอยู่เลย
เออยังบ่ยอมแพ้อยู่คนผู้นี้
แซ่บครับแซ่บ รสสา
คนผู้นี้ยังบ่ยอมแพ้อยู่ระบบเผาผลาญดีเยี่ยมพี่น้องผมอ่ะพี่เตียอำลาพาจากพี่น้องเฮาสบาย
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
คลิปหน้าพอกันไหม
อ่ะอ่ะอ่ะอำลาพาจากกันแล้วเนาะน้องพี่เนาะ ครับผมอ่าลุงเฉลิมพงษ์อ่ะไปพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องผม นอนรับฟันดีกินข้าวแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อคัน
ว่าถนัดบอกใส่กล่องมาได้บอกตั้งหนาจังพอดีบอก
คัน คันเห็น ทีมงานเฮารีวิวไปแล้วกะคันพี่น้องท่านใดยังสนใจคิดว่าอยากยำยางในรถยนต์กะกะลองกันเลยพี่น้องบ่เป็นหยังลองเบิ่งบ่เสียบ่หายเนาะพี่น้องเนาะเอ้าขอบคุณครับ สวัสดีครับ